ฟังดีๆ ฟังเนียนๆ ฟังให้ละเมียด ฟังให้แยบยลแล้วก็แยบคาย สิ่งที่ท่านจะได้คือ สุขภาพกายก็จะดี สุขภาพใจก็จะดี และสุขภาพจิตก็จะดีด้วยเด้อ สิบอกให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุขภาพกายและสุขภาพใจ ของสองสิ่งนี้ มันพัวพันกันอยู่นะเชียนะจ๊ะ คนไหนไม่เข้าใจ แยกไม่ออก บอกไม่ถูก มนุษย์คนนั้นก็จะสับสนวุ่นวาย ทุรนทุราย ไม่รู้จักจบสิ้นนะ ส่งผลให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่สะดวก อารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใส ร่างกายไม่แข็งแรงตามวัยของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ นะจ๊ะ ลุงหงอกมีเจตนาให้ทุกคนทุกท่าน ที่อยู่หน้าจอที่เคารพ ที่นี่ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ไม่เลือกความเชื่อ ขอแต่เพียงว่า เรายอมรับว่าเราคือมนุษย์ไหมเท่านั้นแหละครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของมนุษย์เท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่เกี่ยวกับอาชีพนู่นนี่นั่นสารพัด108อาชีพ ใครจะมีอาชีพอะไร ก็ประกอบสมาชีพชอบให้ได้ให้ได้ ตามปกติก็แล้วกันเด้อสิบอกให้ ที่นี่การเมืองไม่ยุ่ง การมุ้งไม่เกี่ยว เผื่อเหลือเผื่อขาด การเมืองยังไม่ยุ่ง การมุ้งยังไม่เกี่ยว จะเด็ดเดี่ยวเฉพาะเรื่องราวของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ ในชีวิตประจำวัน มนุษย์มันก็มีสองเรื่องใหญ่ ก็คือเรื่องของร่างกายของเรา ร่างกายของเรามีโรคภัยไข้เจ็บใดๆที่เขาว่านั้นมาเบียดเบียนเรา นี่คือตัวร่างกาย เช่น ปวดหัวมั่งตัวร้อนมั่ง ปวด108ปวดภายในช่องท้องมั่ง ปวดขั้วหัวใจมั่งปวดกระดูกกระเดี่ยวบ้าง โอ้ย เรื่อง108ปวด ดูซิฟังให้ดีๆ อาการปวดที่ว่านี้ลุงหงอกจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก มันไม่ใช่โรค เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น เพราะฉะนั้น เมื่อได้ยินเสียงลุงหงอกเคาะเป้ง ความรู้สึกที่ว่านั้น มันดีขึ้นหรือหายไปหรือไม่ ผู้ที่เป็นเจ้าของร่างกายที่ไม่ปกติที่ว่านี้ ก็จะรู้เองนะจ๊ะนะจ๊ะ ท่านใดที่ ฟังเสียงลุงหงอกเคาะเป้ง เนี่ย บอกว่าเลยสิ่งที่ท่านได้คือ ผิวพรรณจะผ่องใส ร่างกายจะแข็งแรง ไม่ต้องไปหาอะไรมา ประเทืองผิว จนเกินเหตุเกินปัจจัยเพราะว่าสิ่งนั้น มีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น แต่สิ่งนี้ คือสิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่เวลานี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย เพียงแต่ ให้เข้าใจภาษาลุง พอประมาณ ไม่ว่าลุงจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าไม่เข้าใจ เอาสองหารไว้ก่อน ถ้ามันพอจะลงตัว ก็ไปด้วยกันต่อ ก็แค่นั้น เนาะ